วิธีติดตั้งนะครับที่วางแก้วด้านคนนั่งนะครับสำหรับ ฟอร์จูนเนอร์ ตัวแรกจะไม่มีมาให้นะครับจะเป็นฝาปิดเฉยๆนะครับอุปกรณ์นะครับมีที่วางแก้วพร้อมรางสไลด์นะครับ นี่นะครับ เราก็ถอดแยกออกจากกันก่อนนะครับ เราต้องเอารางสไลด์ตัวนี้นะครับใส่ก่อนนะครับ แล้วก็จะมีน็อตยึดสองตัวนะครับ อุปกรณ์ที่ใช้นะครับ ก็จะมี ไขควงแฉกนะครับแล้วก็ บล็อกเบอร์สิบสองนะครับถอดแอร์แบ็กนะครับ แล้วไขควงแบนนะครับไว้ถอด อุปกรณ์นะครับ เริ่มนะครับก็ถอดหน้ากากแอร์ก่อนนะครับ ข้างหน้านะครับดึงออกมานะครับ ดูซิว่าใช้เวลานานไหมครับถอดหน้ากากแอร์นะครับแล้วก็ ถอดน็อตที่ยึดนะครับ สองตัวนะครับ ต่อมานะครับถอดเสา A นะครับ นะครับตรงนี้นะครับ แล้วก็ ถอดมือดึงออกนะครับ ต่อมานะครับก็ดึงเสา A ออกมานะครับ นี่นะครับ ก็จะมีน็อต ตัวหนึ่งนะครับตรงมุมนี้นะครับ ใช้ ที สิบ นะครับหรือว่าตัวแฉกครับอันนี้ไม่ใช่น็อตเดิมนะครับ ที สิบ นี่ครับ ไขออกนะครับมุมหนึ่งนะครับ เสร็จครับต่อไป เอาที่ หน้ากากแอร์ออกนะครับงัดด้านล่างนะครับขึ้นมานะครับเอาชุดหน้ากากแอร์ออกนะครับ แล้วก็ดึงลิ้นชักออกนะครับลิ้นชักล่างนะครับ ดึงออกนะครับ แล้วใช้ T เบอร์สิบสองนะครับปลดชุดแอร์แบ็กออกนะครับ ชุดแอร์แบ็กก็จะมีสองตัวนะครับ นี่นะครับ ตัวที่หนึ่งแล้วก็ ตัวที่สองนะครับคลายออกนะครับ คลายออกนะครับ ปลด น็อตล็อกแอร์แบ็กออกมาก่อนนะครับ สองตัวนะครับแล้วทีนี้ก็ค่อยๆยก คอนโซลขึ้นมานะครับ จับสองมุมนี่นะครับแล้วก็ยกคอนโซลขึ้นมาดึงเข้าหาตัวนะครับ อ่าคอนโซลก็จะอ้าขึ้นมานะครับดึงแค่ซีกเดียวนะครับ แล้วก็จะมีน็อต น็อตนะครับ ยึดด้านใน ตัวนี้หนึ่งตัวนะครับนี่นะครับ เราก็แกะออกก่อนนะครับ เพื่อจะเอาฝาออกนะครับ เราต้องยกคอนโซลขึ้นนะครับไม่งั้นจะไขไม่ได้นะครับไขจุดยึดทั้งสามจุดไม่ได้ แล้วก็อ้าออกมานะครับ ตัวนี้ก็จะหลุดออกมานะครับ มันจะเป็นฝาปิดเฉยๆนะครับมีน็อตยึดอยู่ตัวเดียวนะครับ เราก็ใส่ชุดรางตัวนี้เข้าไปนะครับ จะมีน็อตยึดอยู่สามจุดนะครับ แล้วก็ประกอบเข้าไป ด้านในนะครับ นะครับ ก็จะมีตัวยึดนะครับนะครับสามจุดนะครับ ด้านในนะครับ เราก็ใช้สกรูที่เราเตรียมมานะครับสองตัวนะครับใส่เข้าไปนะครับ เตรียมไขควงนะครับ ถ้าให้สะดวกก็ ใช้ให้พอดีนะ แล้วไขเข้าไปนะครับข้างบนนะครับ ก็จะมีตัว ด้านล่างอีกสองตัวนะครับ เป็นจุดยึดทั้งหมดสามจุดนะครับ เดี๋ยวให้ดูจุดยึดนะครับ จุดยึดนะครับเห็นไหมครับ อันนี้สองตัวล่างนะครับ นี่นะครับสองตัวล่าง อ่าแล้วก็ตัวบนนะครับ อยู่ข้างบนนี้นะครับ นี่นะครับตัวบนนะครับสามตัวนะครับ ไขให้แน่นนะครับ การไขก็จะยากหน่อยนะครับ ถ้าไม่ถอดออกมาก็จะยากหน่อย แต่ถ้าถอดคอนโซลมามันจะยาวครับ ก็เราก็ รื้อตามที่ผมบอกนะครับ นี่นะครับ ยึดแน่นนะครับ เป็นอันเรียบร้อยนะครับ ยึดแน่นเรียบร้อยนะครับ ต่อไปก็ประกอบกลับเหมือนเดิมนะครับ ขั้นตอนการประกอบนะครับ เราต้องยึดให้ครบสามตัวนะครับ ไม่งั้นมันจะไม่ไม่แน่นนะครับ ชุดที่วางแก้วนะครับ บางคนไม่อยากเลยยึดตัวเดียวไม่อยู่นะครับ แล้วก็ประกอบกลับเหมือนเดิมนะครับ วิธีประกอบก็ทำย้อนกลับตามขั้นตอนเดิมนะครับ ใส่ ประกอบไล่ย้อนกลับนะครับ ตามขั้นตอนเดิมนะครับ คลิปจะได้ไม่ยาวนะครับ ก็ลองทำกันเองนะครับสำหรับคนที่ไม่มีที่วางแก้วนะครับ ด้านคนนั่งนะครับ อันนี้ก็ ใส่ ไปก็สามารถใช้งานได้นะครับ เป็นรางสไลด์นะครับ ใช้งานได้เลย ตัวนี้เราก็ใส่ย้อนกลับไปทั้งหมดนะครับ ขั้นตอนนะครับ ขอบคุณครับ กี่นาทีนะ